สวัสดีครับนะครับ มาพบกับผมนิคดอนเจดีย์อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวัตถุมงคลนะรุ่นใหม่เพิ่งออกเลยนะครับ ก็คือเหรียญเจริญพรพระครูโกวิทชัยกิจนะครับ หรือหลวงพ่อวิชัยแห่งวัดหัวเด่นนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ ตาม การเล่าขานของลูกศิษย์ก็คือวันนี้ไม่เห็นค่าวันหน้านะจะคิดถึงนะครับ หลวงพ่อได้กล่าวเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญแจกนะครับ เป็นเหรียญตะกั่ว นะเหรียญตะกั่วเหรียญแจกในพิธีเลย ผมก็ได้ไปมาแล้วก็อันนี้ตามเก็บตามซื้อเก็บมาเรื่อยนะครับ นะ รูปแบบของเขาเนี่ยจะสวยเป็นคอน้ำเต้านะครับนะแล้วก็ข้างบนเป็นคำว่าเจริญพรนะครับ หรือเรียกกันง่าย ๆ ก็คือเจริญพรบนนะครับอันเหรียญตะกั่วเนี้ยนะครับสร้าง 200 เหรียญเองนะครับ ถ้ามองแล้วในประเทศไทยเนี่ย200 เหรียญถือว่าน้อยมากนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นพระปิดตา อันนี้ผมตามเก็บมาแล้วก็ มี option ก็คือมีให้หลวงพ่อได้จาร มาแล้วด้วยนะครับ เหรียญมีความสวยงามมากครับนะแล้วก็ลองติดตามนะครับ หรือ search อ่านประวัตินะครับของท่านเนี่ยในตาม Google หรือเข้าในกลุ่ม Facebook เนี่ยก็สามารถที่จะ ได้ทราบถึงประวัตินะครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆของหลวงพ่อ แล้ว สมาชิกทุกท่านเนี่ยก็จะได้ทราบนะครับถึงคณาจารย์ต่างๆตำราที่ท่านได้เรียนนะครับ แล้วก็ได้ศึกษา นะตามขนบธรรมเนียมโบราณ ท่านเนี่ย ได้กล่าวไว้ว่า พระทุกชิ้นนะครับ พระทุกองค์ พระทุกรุ่นที่ท่านจะสร้างเนี่ยจะต้องดีและมั่นใจถึงจะให้ลูกศิษย์เนี่ยได้นำไปใช้จริงๆนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาให้ดูนะครับว่า วัตถุมงคลของวัดหัวเด่น แล้วก็ ในผลงานวันนี้ที่ผมได้มานะครับ นะลองติดตามดูเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ